สวัสดีค่ะ แลงมาพาพี่น้องเข้าป่าค่ะ ป่าคักป่าแน่พี่น้องเอ้ยหกคักหกแน่ ป่านี่เป็นป่าที่มีประโยชน์และบ่มีประโยชน์ค่ะ ประโยชน์ที่หนึ่งพามาเบิ่งต้นสาบเสือค่ะ ต้นสาบเสือ นี่สาบเสือบ้านสาบเสือในเมืองค่ะพี่น้อง หรือบ้านเฮาเอิ่นว่าใบแม่ฮ้างนั่นละ ขยี้ขยี้ท่าแขนท่าขาเข้าป่ายุงบ่กัดจ้า หรือว่าเอาไปหมักค่ะ ควบคู่กับใบสะเดา ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นำไปโรดต้นผัก แมลง เพลี้ยบ่มีจ้าพี่น้อง แถมปลอดภัยด้วยนะคะ หลายโพดค่ะพี่น้องเอ้ยหลายคักหลายแน่ ถัดมาค่ะมาเบิงสาบเสือป่าค่ะข้างๆกัน นี่จะเป็นสาบเสือป่ากลิ่นคล้ายกันที่บ่คล้ายกันคือใบจ้ะ ใบมีขน พอโดนตัวแล้วคันลำต้นก็มีขน แต่ก็นิยมเอาไปใส่น้ำเหล้าไก่จ้ะ กระจัดในเรื่องของให้ไล่ไก่ได้ดีคือกันค่ะพี่น้อง หรือว่าแช่น้ำนำไปลดพื้นที่มีหวยมด หายคือกันจ้ะพี่น้องลองเบิ่งเด้อ แต่ว่ามื้อนี้ขอถอนถิ่มก่อนหกหลายจ้า